ทีมผมไม่มีใครเคยเป็นเลยนะไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร ดีมากผ่านหลาย patch fullsense ผู้มันแท็บโอ้ยชิบหายละ เย้ ถ้าเป็นงั้นก็ ฮัลโหลครับคุณจีจังเดี๋ยว ฝากซื้อช้อนพลาสติกด้วยนะคุณจีจังใช่พี่ขอเยอะๆเลยไม่เอาช้อนละ เดี๋ยวช้อนหาย รอเล่นรอเล่นรอเล่นอย่าไปแคปไปลงกันนะ ไม่ดีเหรอเมื่อไหร่พ่อ เฮ้ย อย่าไปดราม่านะขำๆนะขำๆขำๆขำๆเรื่องนี้แซวขำๆได้แซวขำๆได้ ไม่ได้ซ้ำเติมไม่ได้ซ้ำเติมอันนี้เห็นเขาแซวกันขำๆกันเยอะไงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องโจ๊กไปแล้วเรื่องเนี้ย มันไม่มีใครคิดมากกันแล้วเรื่องเนี้ย แพทใหม่โออะไรนะโอโมคอนอะไรเนี่ยนะ คลิปได้ แพทใหม่โออะไรนะโอโมคอนอะไรนั่นเหรอ เออ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกันแต่เห็นเขาบอกว่ามันมีเข้าไทยแล้วปะ ผมก็ไม่รู้ว่ะ มันจะเข้าไทยแล้วอะคิดว่านะปกคลิปลำบอกอยู่ยังซื้อช้อนด่วนภูมิแทนเข้าทีม มาละ ไอ้นี่ไอ้นั่นขอบคุณเลย ไอ้คนที่นั่งตัดคลิปอยู่ขอบคุณเลยเจอกันลำรอเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยพี่กิพิมพ์อะไรมาเนี่ย <laughs> ผู้เซนแนทเหรอโอ้ยมันหาตัวหาพลาดหัวคลิปแล้วหรือที่โรงแรมไม่ให้ช้อนมา ที่โรงแรมนี้เขาไม่ให้ช้อนมาครับประเด็นหลักเลยที่โรงแรมนี้ไม่ให้ช้อนมาไม่ค่อยที่โรงแรมนี้เวลาสั่งข้าวเขาไม่ค่อยให้ช้อนมาครับในมาร์เก็ตจะมาไหมเห็นเขาบอกว่าไหนมาร์เก็ตใกล้มาแล้วนี่ ใช่ไหมแต่ผมทรงอะไรครับทูบ็อกครับ โอไมคอนเลยอะไรเขาบอกว่าร้ายแรงอยู่ใช่ปะ ไม่รู้ดิ น่าจะร้ายแรงมั้ง มาไอ้นี่ใช่เลยฟูเซนแล้วมีนะบอกขอช้อนพลาสติกถ้าผู้บันแท็บเข้าทีมนี่มาแล้วไอ้ภูริสไอ้เนี่ยแหละไอ้เนี่ยชื่อคลิปนี้เลยชื่อคลิปนี้เลยเราต้องมีแบบเครื่องหมายนี่นะตกใจ3เครื่องหมายอะตึงตึงตึงอะเพื่อทำให้แบบว่าให้มันดูหน้าแบบหน้าดูอะเฮ้ยจริงเหรอแบบคนเข้ามาดูอ่านชื่อคลิปปั๊บเฮ้ยจริงเหรออะไรประมาณเนี้ยไม่รู้จะมีทำไมไอ้เครื่องหมายเนี่ยตกใจอะเหมือนทำให้คนดูตกใจอะ มันเป็นแค่เครื่องหมายธรรมดานะเว้ยแต่คนดูดูแล้วแบบเชี่ยจริงเหรอวะ แล้วมีทุกคลิปเลยนะ มีทุกคลิปเลย ไม่รู้เหมือนกันทำไม <laughs> ผมรู้คนใหม่เพลงให้ครับอยากรู้คนละ500เฮ้ยทำไรเนี่ยพี่กี่เอาอย่างนี้กันแล้วเหรอเศรษฐกิจอย่างนี้เลยเหรอ เศรษฐกิจอย่างนี้มาแล้วเหรอก็คิดเอาแล้วกันครับว่าปกติพี่กี่ไม่ค่อยได้เข้ามาพิมพ์อยู่ๆก็เข้ามาพิมพ์ก็ รอไปดูกันเองครับ <laughs> ข้าวเย็นหมดแล้วว่ะเดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้วดีกว่า ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปกินข้าวกันดีกว่าครับ bye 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 เฮ้ยไปรอดูกันเองคือไม่ต้องมาถามผมหรอกคือผมอะ เก็บเงียบมากผมจะบอกให้ ผมบอกให้เวลาผมแบบเวลาซ้อมกับทีมหรืออะไรผมมาเก็บเงียบมากครับแต่ว่า ผมจากถ้าอยากรู้นะว่ามีคนเข้ามาใหม่จริงไหมใครออกหรือไม่มีใครออกเลยหรือ line up ชื่อลงท้ายด้วย Y เรียลิตี้เอาชัดละ ชัดละผมว่าแล้ว <laughs> คือถ้าอยากรู้จริงๆนะว่าเป็นใครอะ คือเนี่ยไปดู stream คนอื่นอะ ไป stream คนอื่นแล้วแบบหาวิธีหลอกหาวิธีหลอกถามมาเดี๋ยวก็ได้เชื่อดิ ชื่อลงท้ายด้วย y ผิดให้มาทิ่มหน้า ผมจะไม่ลงดีกว่าเฮ้ยเดาว่าอะไรกันบ้างมา โลกแปลกเฉยเดาว่าอะไรกันบ้างเดาว่าอะไรกันบ้างมายังไม่ลงเลยอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยถ้าอยากรู้จริงๆอ่ะ ผมเห็นหลายรอบละ คนมาถามขนาดเราซ้อมกับแกมบิดอ่ะคนไม่มาถามผมว่าซ้อมกับทีมอะไรพี่ซ้อมเป็นยังไงบ้างพี่ผมก็ไม่บอกออกก็ซ้อมปกติเลยครับไม่มีอะไรมากสักพักผมอ่านแชทไป เห็นบอกว่าเล่นกับแกมบิดโดนผมงงเอ้าไอ้เหี้ยรู้กันได้ไงวะอุตส่าห์เก็บเงียบละวันนั้นซ้อมกับลิควิดเหมือนกันซ้อมกับลิควิดเหมือนกัน เขาถามว่าซ้อมกับลิควิดเป็นไงบ้างพี่ผมก็บอกว่าอ๋อก็ บอกสกอร์ไม่ได้ครับก็ปกติครับไอ้นั่นพิมพ์มาเลยไม่ใช่15-9หรอพี่ งงเลยมึงรู้กันแล้วนี่มึงถามกูทำไมเนี่ยมึงถามกูทำไมเนี่ยมึงรู้แล้วผมบอกแล้วอยากรู้อะไรนะไปถามคนรอบๆตัวผมได้ใน Full Sense อะเดี๋ยวก็รู้ ดูจากโซนละแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หลุดละอีกนิดนึงอะหลอกถามมาไปหาวิธีหลอกถามมาเดี๋ยวก็หลุดแต่สำหรับผมมันไม่มีทางคือผมไม่มีทางหรอกบอกหรอกว่าผู้เล่นที่เข้าใหม่จะเป็นเรียลิตี้ครับผมบอกไม่ได้นะคือจริงๆนะเอ้ย พี่ลง stream ก่อนเราบ๊ายบายบ๊ายบายไปก่อนไปก่อนลง stream ก่อนนะ <laughs> เออ 10 Astel Seldom Forsaken นะ เรียบราเตอร์เหรอ ไปเดากันเองไปเดากันเองไปเดากันเอง ผมจะบอกให้ไปมาปั๊บเอ้าเล่นเหมือนเดิม5คนก็ได้ไปเชื่อไปหาเชื่ออะไรนะสื่อของ Full Sense มากนะ หาเชื่อสื่อของ Full Sense มากนะ รอไปรอดูกันเองแล้วกันนะไปหลอกถามมาคนในทีม Full Sense นะเดี๋ยวก็ได้คำตอบดูจากทรงแล้วจริงไปหาวิธีหลอกถามไม่ได้เดี๋ยวก็ได้คำตอบ ลงท้ายด้วยตัว Y โอ้โหมีเยอะลงท้ายด้วยตัว Y อ่ะเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโอ้โห เยอะมากครับ ลงท้ายด้วยตัว Y อ่ะ โอ้โหมีใครบ้างลงท้ายด้วยตัว Y มีใครบ้างวะคิดก่อน ลงท้ายด้วยตัว Y มีใครบ้าง ใครบ้างวะลงท้ายตัว Y ก็มีเยอะนะเย มีใครอีกอะมีเยก็มี เนสซี่เห็นล่าสุดเนสเป็นชื่อเป็นเนสซี่ละ โอ้เออไอ้นี่ก็ลงท้ายด้วยตัว Y อ๋อดูแล้ว เออซูซี่ก็ลงด้วยตัว Y นี่ว่าฟ็อกซี่เออ ฟ็อกแซด Y อ๋อฟ็อกแซดมี Y ด้วยก็เป็นฟ็อกซี่สแกรี่มี Y อยู่แล้วซูชิบอยอุ้ยบอยก็ลงท้ายด้วยตัว Y ว่ะได้อยู่อันนี้มีใครอีกนะอีกคนนึง ครู S C R W S Y เห็นล่าสุดพี่ทีมเปลี่ยนชื่อมีตัว Y เพิ่มมาแล้วเออพี่ทีมก็ได้เออหลายคนอยู่นะมีใครอีก Alert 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 V ล่าสุดมี Alert A L E R T Alert มีตี้ด้วยนะมี Alert ตี้มาด้วยนะ Alert ตี้ก็มีนะ Viper Demoni ก็มีนะล่าสุดละบูบูรพา บูรพากลายเป็นบูบูรเพแล้วล่าสุดอะผมเห็นตัว Y เยอะเลยนะ ภูวันแต่ปี้ก็มีนะ Y เยอะ Y เยอะ Y เยอะไอ้นี่ก็มีไอ้นี่ก็มีไอเดดูมอะ ชื่ออะไรนะ ไอ้นั่นอะไอ้คนนั้นอะ ไอเดอะเดอะไรสักอย่างอะ เดดูมอะ ไอ้นั่นก็ Y ชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว เออนั่นก็ Y นั่นแหละเพอนั่นแหละคนนั้นแหละผมเห็นเขียนมาเยอะเหลือเกินในคนเนี้ย เห็นชอบมากเลยอะ ลาเกียโอ้ กูจะรู้สึกดีใจดีไหมเนี่ยลาเกียมานั้นเก้าอี้ผมมือผมสั่นเลยนะเก้าอี้สั่นเลยนะลาเกียมานะมือสั่นเลยนะเก้าอี้อะ ชาวดี้เหรอ หลายคนวายอู่วายเต็มเลยไทยเกือบทุกคนแล้วตั้งชื่อวายหมดเลยนะสุดท้ายอะซูเปอร์พุซี่มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ยไปรอติดตามครับไปรอติดตามครับพูดถึงคนตายเหรอบอกแล้วอย่าพูดถึงชื่อคนตายเหรอ โอเคครับเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนละกันไปเดากันเองไปเดากันเองนะไปเดากันเองไปเดากันเองครับไปหลอกถามคนอื่นนะเดี๋ยวก็ได้คำตอบเจอกันใหม่ครับทุกคน ใครจะไปรู้อาจจะเป็น คนคนนี้ก็ได้นะ ซีลินอ่ะแน่ หรือว่าจะเป็น อะไรวะสแนปป่ะรู้จักสแนปป่ะ มีใครรู้จักคนชื่อสแนปเปล่า เคยลงให้ทีมเราอยู่นะบอกให้ โดนของเบอร์ลินไปยังเอ้ยพี่อ๋องยังเลยพี่